ทำวินยาสะโยคะกันนะคะนี่เอาเริ่มต้นนะคะสัก5หรือ10นาทีแล้วแต่ใครไหวนะคะแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้จะเป็นท่าง่ายๆทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะถ้าท่าไหนทำไม่ไหวข้ามหรือพักได้เลยค่ะเราจะเริ่มจาก ท่าเด็กนะคะชายโปดนะคะนั่งบนส้นเท้านะคะหัวแม่โป้งเท้าชนกันนะคะวางมือด้านหน้าค่อยๆเหยียดตัวลงพับลงนะคะ
ให้เข้าสะโพกหนักศีรษะเบาไว้นะคะ ศีรษะแตะกระเสือนะคะหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาวค่ะ ประมาณ3ลมหายใจค่ะ ครบ3ลมหายใจแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำเป็น table top นะคะกางมือกว้างๆนะคะ ข้อมือใต้หัวไหล่ค่ะความกว้างของมืออยู่กว้าง เท่ากับเข่าเท่ากับความกว้างสะโพกนะคะ หัวเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกนะคะวางมือไปกดน้ำหนักให้แน่นเกร็งต้นแขนเกร็งสะบักค่ะ
เริ่มที่ท่าแคทค่ะหายใจเข้าทิ้งท้องลงค่ะเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ
แนวท้องโก่งหลังค่ะคางชิดอก ม้วนก้นกบเข้ามา หายใจเข้าค่ะค่อยๆทิ้งท้องลงค่ะ
กดหน้าอกลงมาแหงนหน้าขึ้น หายใจออก
แนวท้องโก่งหลังคางชิดอกม้วนก้นกบค่ะ อย่าลืมส่งกำลังไปที่แขนด้านบนนะคะหายใจเข้าทิ้งท้องลงแหงนก้นเงยหน้าขึ้นค่ะ
หายใจออกแหงนท้อง
โก่งหลังค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ากลับมาที่ท่าเด็กอีกหนึ่งครั้งค่ะฝังหน้าผากลงกับเสื่อ หายใจเข้าออกแบบอุจจารีนะคะหายใจเข้าทางด้านหลังลำคอนะคะ การหายใจแบบอุจจารีนะคะจะเป็นการเพิ่มความร้อนในร่างกายของเรานะคะ ลมหายใจเรากลับมาหอโพค่ะจิกปลายเท้าซ้ายขวาค่ะหายใจเข้าแนวท้องยกเข่าขึ้นเป็น downward facing dog นะคะกดหน้าเท้าลงค่ะกดยกส้นเท้างอเข่าได้นะคะถ้าใครตึงมากๆแต่ถ้าใครไหวเอาน้ำหนักไว้ที่ส้นเท้านะคะ นิ้วดันไปด้านหน้าเสมอนะคะกดจมูกนิ้วของเราลงไปยกแขนตึงนะคะไหล่ห่างหูทิ้งคอบ่าไหล่สบายๆนะคะ ใครที่แขนแอ่นงอนะคะ ดึงสะโพกขึ้นมานะคะม้วนก้นกบ เท้ากว้างเท่ากับความกว้างสะโพกของเรานะคะ มองดูนะคะถ้ายังเห็นส้นเท้าหยิบส้นเท้าเข้าหากันนิดนึงนะคะหายใจเข้า ค้างท่าไว้3ลมหายใจพยายามทิ้งยกสะโพกขึ้นหาเพดานสูงๆนะคะ ค้างไว้3ลมหายใจค่ะ ต่อไปยกส้นเท้างอเข่าวางไปด้านหน้านะคะก้าวซ้ายขวามาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ แขนค่ะ วางมือระหว่างเท้านะคะใครตึงงอเข่า งอเข่าค่ะวางมือค่ะก้าวเท้าขวาไปด้านหลังค่ะวางเข่า วางหลังเท้าขวาหายใจเข้าค่ะยกตัวขึ้นมา หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหน้านะคะหัวเข่าเราจะอยู่แนวเดียวกันกับข้อเท้านะคะดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะแมวท้องนะคะหายใจเข้านะคะ หมุนหัวไหล่บิดสะบักลงไปด้านหลังนะคะ รักษาแนวคอกับหลังให้อยู่แนวเดียวกันเอาไว้นะคะฝึกกันเรานะคะ3ลมหายใจ ทีนี้หายใจเข้าค่อยๆเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะคะ กดหัวไหล่ลงนะคะไหล่ห่างหูนะคะ งอแขนขึ้นมองตรงไปด้านหน้าค่ะคอกับหลังอยู่แนวเดียวกันค่ะใครตึงหน้าขาด้านขวาดึงสะโพกกลับมานิดนึงได้ค่ะฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะอย่าฝืนนะคะ3ลมหายใจค่ะ ทีนี้กลับมาค่ะ แล้วก็ไปสู่ท่าแพลงนะคะ เกร็งต้นแขนเกร็งหัวไหล่นะคะหายใจออกนะคะเราไปที่ วางจุดกองทัพนะคะวางเข่าวางหลังเท้าลงโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะคะให้หัวไหล่ล้ำข้อมือออกมาแล้ววางอกค้างลง หายใจเข้าค่อยๆเหยียดตัวซ้ายยืดอกมาค่ะเป็นข้อบ้าค่ะถือ สะโพกเราจะติดอยู่กับเสื่อหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังกด หัวไหล่ลง หายใจออกค่ะค่อยๆจิก เท้าซ้ายขวาค่อยๆยกสะโพกขึ้นมาเป็น downward dog ค่ะ หายใจเข้านะคะยกขาขวาค่ะ คว่ำสะโพกซ้ายขวานะคะเป็นแนวเดียวกันไว้นะคะหายใจออกค่ะงอเข่าโก่งหลัง ก็เอาเท้าขวามาระหว่างมือ ถ้าใครที่ก้าวมาหนึ่งครั้งไม่ถึง ขยับเอาก็ได้นะคะ วางเข่าซ้ายวางหลังเท้าหายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหน้าค่ะเข่าขวาอยู่แนวเดียวกันกับข้อเท้าค่ะ กดหัวไหล่ลงเปิดอกค่ะมองตรง อยู่กับเรา3ลมหายใจนะคะ หายใจเข้านะคะวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะวาดไหล่ห่างหู เกร็งต้นขาขวาค่ะกดหลังเท้าซ้ายไว้แน่นๆค่ะแมวท้อง3ลมหายใจค่ะ หายใจออกค่อยๆวางมือลงวางเท้าค่ะจิกปลายเท้าซ้ายยกเข่าค่ะยกเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะหายใจเข้าเขม่าท้องหายใจออกเขม่าท้องไปดึงเท้าขวากลับไปเป็นท่าแพลงค่ะหายใจออกวางเข่าวางอก หายใจเข้า แล้วยกขึ้นมาเป็น up dog หรือ cobra ค่ะเขม่าท้องยกสะโพกขึ้นมาเป็น downward facing dog ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้อย่าลืมไปฝึกโยคะบำบัดอย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันนะคะร่างกายจะได้ทำงานได้ปกติ หายจากโรคที่ป่วยหรือเป็นเองจะค่อยๆมีอาการดีขึ้นนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากจะได้ท่าอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ